เคยตายไม่ใหญ่ปกเนี่ย
เคยตาย เคยตายแม่ยายปลก
แต่ว่าที่นี่เรียกไอ้สนาสไลด์ผาดู
ครับ แล้วที่นี่ทำกินยังไงครับ
ผมก็เก็บเอาใบมากินนะ
กินใบสดมันเนาะ
ใบสดแล้วก็ลูกสุกก็กินได้
ครับ กินลูกสุกด้วย
ครับ
โอเค
ทีนี้ ที่ดีที่สุดก็คือมันมีนกมากิน จะได้เห็นนก
นกเขาก็
<laughs> นกชอบกินมากเลยลูกสุก
จะมาแค่ว่ากินลูกสุกแล้วก็เอาไปกระจายพันธุ์
ครับ กระจายพันธุ์
ครับผม
เดี๋ยวบาชูเตี้ยเจีย
เคยตายแม่ยายปลกนะครับนี่ก็เป็นไม้ที่ มี เรื่องเล่าใน พุทธประวัติ
ครับ
พระพุทธเจ้าเหมือนกัน
เนี่ย1 2 3 4 5 6
ครับผม
สวยมาก
เยอะ
<laughs>
นี่ที่เขา
อ๋อ
ยังไม่ออกดอกเลย
ต้นดอกเข้าพรรษา
อ่า
สีขาว
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่อันนั้นสีแดง
สี นี่สีแดงเหรอคะ
ครับมันจริงๆมันก็ ผมเรียกว่าสีแดงเนาะแดงอมม่วง นี่เป็นต้นปลาไหลเผือกนะครับ ก็เป็นสมุนไพรที่เป็นที่นิยม <laughs> เผือกอันนี้เป็นต้นเล็กเนาะ
ชมวงชมวง
ขอบคุณครับ